โอ้ ครับผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะ K ศูนย์ศูนย์หนึ่งแจนไหนะครับเนาะเบื้องบรรยากาศ ตรงไหนตรงหน้าพี่น้อง ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ เอา <laughs> มาแล้วมันนี่ เออไปเอาไปย่องต่อ คุณละ คือจะไปเดินนั่นนั่นตอนนี้ คันแม่เดินนั่นมองเงาพ่อเห็นไหม มองเขาว่าสิจอดเนาะ เดี๋ยว